การพร้อมกับทีมงาน นะครับบริการพีบริการน้อง มองใดนี่ต้นไม้ราบมองใดนี่น้ำพี่น้องกัน สีเย็งๆจังหน่อย นะครับสีเย็งๆนะครับจังหน่อย คนลงหลายๆว่านแหไปว่านแหมากกับน้ำก็เบิดไปน้ำดอกจังหน่อย <laughs> นะครับ เครื่องเสียง นะครับ ของเอเศร้า ก็สิได้ยินทั่วถึงกันอยู่ปีนี้
หนองบ้านขวาวครับ ลงหนึ่งร้อยบาท ฝั่งหนึ่งร้อยบาทแค่สามร้อยบาท สรุป พอได้อยู่ครับ หนองบ้านขวาวอำเภอเสลภูมิ